สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู หัว ตาเพชรครับอีซูซุตาเพชรนะครับ ตรงรุ่นบ้านเรานะแต่ตัวนี้จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับ ก็ชุดแต่งก็จะได้โครเมียมแก้มนอกนะครับ แก้มโครเมียมแท้ กันชนเลดนะครับ ตัวนี้เขาซื้อกันอยู่หมื่นกว่านะครับ 16,000 17,000นะครับ กันชนตัวนี้ กระจังหน้า แล้วก็ครอบกระจกนะ ผมว่าครอบกระจกอันนี้ผมไปแล้วเนี่ยบินแล้วเนี่ย เฮ้ยหลีวะจอย ครอบกระจกนี่รุดหาย นี่เหนียวกาวเหนียวเหนียวอยู่นี่ ไปแล้ว ก็ว่าอยู่ตอนไปซื้อมันมีครบนะเดี๋ยวหามาใส่ใหม่ หลุดได้ยังไงเนาะลมแรง ครอบกระจกบานสองม้า น่าจะมีขายอยู่บานเล็ก ภายในสวยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะตัวนี้ มีครบหมดเลย กระจกไฟฟ้า สภาพดีครับสภาพสวย คันนี้จะไม่มีกระปุกพวงมาลัย power มาสามารถเอาไปติดตั้งกับ npr 115 นะครับ npr หัวการ์ตูน นะถ้าคุณอยากจะข้ามจากหัวการ์ตูนมาเป็น ตาเพชรนะครับ ตาตะกแตนตาเพชรนี่แหละ นะก็ สามารถเอาไปใส่ได้เลย คัสซี NQR ก็ได้ครับผม NQR Isuzu NQR ก็ได้ครับวางลงได้นะครับ นี่นะ ตัวนี้จะมี Airbag ถ้าเป็นพวงมาลัยใหญ่เขาเรียกว่าตัวสุดท้ายที่จะมาเป็น โรบอคอปนะครับมันเป็นพวงมาลัยตัวเดียวกัน ชุดแอร์ชุด มีครบเลย พวงมาลัย แล้วก็พวกกระจกไฟฟ้าล็อกก็มี นะครับเดิมๆสภาพเดิมๆสวยๆ ประตูปิดแน่นๆนะครับจะมีกันสาด ด้วยนะครับ กันสาดลีด นี่นะครับ มีสายเกียร์ด้วยนะ สายเกียร์ก็มีนะครับ โขกกล้องแตกหรือเปล่า นี่ครับชุดสายเกียร์แท้นะครับผม ถ้าได้ไปหลายคนก็จะได้พวกชุดแป๊บน้ำมัน นะครับสาย อ่อนที่ลงมาจากหัวเก๋งนะครับ มี แป๊บกระปุกพวงมาลัย power นะครับนี่ตัวนี้ ได้ครบไปเลย แท่นเก๋งตัวนี้เขาตัดออกนะครับผมตัดออกทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เอาเหล็กกลมมาดัดได้นะครับที่จริงไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ แต่ถ้ารุ่น ตัวนี้มันต้องมี นะครับเขาน่าจะตัดออก นี่นะครับ สภาพสวยๆเลย เดิมบาง นะ ตัวล็อกหัวตัวอะไรก็ สวยงาม เดิมบางอาร์คบางทุกจุดครับ นี่ บางหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูใต้หัว ใต้หัวกระดูกก็ยังสวยอยู่ ใต้หัวสวยครับ พื้นไม่ผุเลยนะพื้น สวยมาก พื้นนี่สวยผ้าพรมก็ยังดียังไม่เคยแกะเอาง่ายๆรถไม่เคยแกะนะครับรถคันนี้ สวยงาม ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาดูตัวจริงได้นะครับประตูก็ยังปิด เข้าลูกเข้าทรงดี นะ มีแค่อันนี้หล่นหายนี่ โอ้เสียดายจังวะหล่นหาย ไอ้บ้านกลมเนี่ยหล่นหาย ไม่มีกระปุกพวงมาลัยนะครับ ก็เอาไปใส่กระปุกเดิมได้สมมุติว่าคุณยกตัวเนี้ยไปลง body ของ NPR ตำแหน่งกระปุกพวงมาลัยจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ ลงได้เลยนะ แล้วก็ตำแหน่งขาหลังก็ลงได้นะครับลงได้หมดเพราะว่ามีคนเอาไปใส่แล้วผมขายไป2ตัวแล้วนะครับหัวตัวนี้ ครั้งหนึ่งก็เอาไปใส่ที่อู่ช่างร้อยนะ ให้ลูกค้าที่อยู่กระนวลนะครับขอนแก่นก็หัวรุ่นนี้แหละ หัวตัวนี้เลย body เดียวกันนะครับกับการ์ตูน แค่ว่าไฟหน้าเป็นตาเพชรนะครับตัวนี้ body เดียวกัน ประตูอันเดียวกันนะครับ ใครสนใจก็มาดูเอา ท่อแอร์มีครบนะครับต่อใส่คอมแอร์แล้วก็แผงล่างคอยล่างนี่เย็นเลย นะมีกล่องไฟให้ด้วย นะครับ มีครบหมดเลยถ้าใครสนใจนะครับก็กำมา11ใบเทา นะ เดี๋ยวเอารถเจ้ากาฟิลยกให้11ใบเทาแค่นั้นเอง ยกมาเลยมายกเอาเลย ใครที่มีรถ NPR นะครับที่หัวมันผุมันเก่านะครับอย่าไปซ่อม ถ้าเราซ่อมเนี่ย รวมอะไรค่าซ่อมทั้งหมดนะ30,000 กว่าบาทผมเคยทำแล้วนะครับปะพื้น คอนโซล เผลอๆเนี่ยทำแป๊บเดียวก็สนิมเขอะขึ้นมาอีก นะผมแนะนำให้เปลี่ยนรุ่นนี้จบนะครับเจ็บแต่จบ ถ้าเกิดเอาไปซ่อมไม่จบนะครับบางทีประตูปิดไม่เข้าด้วยนะครับเพราะว่ามันเสียศูนย์ไปแล้วมันกระดูกชายล่างนะครับ มันหักแล้วก็มาดามใหม่มันก็ไม่ตรง นะเปลี่ยนตัว ใหม่ไปเลยนะครับมันจะจบกว่านะ มีข้อสงสัยตัวไหนก็ สอบถามเข้ามาได้ครับว่าจะเอาไปใส่รุ่นไหนรุ่นไหน นะ แต่ที่ใส่ได้แน่ๆก็คือ NPR ทุกรุ่นเลย KS ก็ได้ KS npr NK ไม่ได้นะ NK KC มัน70 npr nqr N K KS ก็ได้ครับ KS KC ตัวเดียวกันกับ NPR นะไม่ต้องเลื่อนกระปุกไม่ต้องขยับไม่ต้องเขียนแบบครับแค่เปลี่ยนหัวครับผม อย่างเดียวจบเลย นะวันนั้นลูกค้าก็มาเอาเครื่องไป อันนี้ผมก็จะเอาไปขายของเก่า ไม่มีประโยชน์ กระบอกมันใหญ่เกินไป มาแดงพีได้บ่ประตูนั่นไม่ได้เห็นปะ โอเค นี่ก็ว่าจะไปเอารถที่เลิงนกทาครับเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ที่เลิงนกทา ซื้อเอาไว้เป็นเดือนแล้วเจ้าของเขาน่าจะแบบอยากขายอยากเอาออกจากบ้านแล้วแหละ เลิงนกทายโสธร โอเค ถอยรถเก็บก่อนนะครับ เก็บรถก่อนเก็บรถก่อน เก็บวางไว้ท่านี้เลย รถเต็มบ้านเลยครับตอนนี้ ขยับไปไหนไม่ได้เลยต้องจอด แองแมงอยู่ในนี้กันดราก้อนบอลก็อยู่ในนี้แหละ โอเค ที่แรกว่าจะเอาเข้าช่องนี้นะรถไถสตาร์ทไม่ติด เลยไม่ได้เข้า วันอาทิตย์ว่าจะเอาเจ้าหลงไปส่งที่เพชรบูรณ์ครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า โอเคครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม